แ้อันนี้จะกินเป็นนมอ๋อนมไปกินแค่รออะไร่เหรอเอ้ยเอาแล้วนะเอาแล้วนะน้องอลีซจะให้นกกินนะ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 ไม่กล้าเลยใจดีใจดี อกเ้ามาคอวัดดีจ้าลอกมาแล้วลอกมาแล้วอ่าโปรยโปกินจ้ากินจ้ามาแล้วกินจ้ากกินอาหารแล้วอาหารตักอาหารใส่อาหารทานทุกคนิมมเลยโอร่อยไหมครับมอร่อยไหมครับ เป็นแเะกจ้าอ้วนเป็นอะไรลูกเป็นแพะหรือแกะคะใช่แพะเป็นลูกแกะอ้วนเป็นแพะนะคะแพะร้องไงคะตกปลาเกงน้องเกงแพะร้องยังไงน้องเกงแบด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 าเนี่ยปลากริบกระป๋อแครอทแล้วก็กล้วยแล้วก็ผักบุ้งนะคะเนี่ดูเป็ดกับงาบลูกมือนมาดูเป็ดแล้วค่ะทไมเป็ดมามามา โ,โ,โหเป็ดเป็ดน้ำปะนี่ตนนะตนี่กระต่ายกินใหญ่เลยกระต่ายกินใหญ่เลย มึงข้าแดงมาลุ้นมาลุ้นอ้าวมาแล้วมากินนมแล้วมากินนมแล้วค่ะอธิโคตรค่ะน้องนั่งนั่งนั่งป้อนเลยค่ะน้องนั่งป้อนเลยค่ะโอเคถือไว้ถือไว้เอาให้ทีไปป้าอะถือให้ดีนั่งให้ดีทุกจับสองมือเลยค่ะ

หมดแล้วเก่งบาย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 เอาอีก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 พขออีกขาอีขวดขวดสีชมพูสีชมพูไปเลยไปย่าปนะคะวันนี้ย่าปีเอาเลยค่ะโหแย่งแย่งอยาดโอ้โหอากาลังดีเลยค่ะวันนี้ยกขวดก็ยกโอหเขาขอเขาขอ ถึงปากพี่ลูกให้ดูเออให้เขาดูดึงดึงขวดไว้ดึงขวดไว้โอ้โหชุดล้กคุณเลยยกยกครั้งแรกนะคะครั้งแรกอ่ขาข้าปากพี่ลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหแย่งแย้งแยงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ดิ่งด้วยนะคะ